ใจเย็นๆโยมจ๋าเวลายังมี เออมองดูน่าชื่นใจเนาะคุณโยมจ๋า นี่แหละ โยมไม่ต้องไปจัดงาน เลี้ยงใหญ่โตหรอก วันนี้โยมก็ได้บวชพระหนึ่งองค์เช่นเดียวกัน อานิสงส์เหมือนกันคุณโยมจ๋า นะครับอานิสงส์เหมือนกัน ศีลสองร้อยยี่เออ
ประเคนขันให้มือโยมตลอดแนวเนี่ย เคน อะไรอ่ะ
เออใจเย็นๆนะคุณโยมไม่เป็นไร ทุกรูปนะคุณโยมอ่าเดี๋ยวจะไปแจ้งกับคณะกรรมการ
ขอให้จิตอาสาทั้งหลายช่วยยกทุ่มปัจจัยที่ประเคนแล้วไปให้คณะครูช่วย คัดแยกนับด้วยนะโยมนะช่วยกันนะ อ่าขอ ขอญาติโยมนะขอนะ เป็นจิตอาสาช่วยช่วยยก พุ่มสตางค์ไปที่กองคณะกรรมการซึ่งมีคณะครูโรงเรียนวัดเกาะแก้วนะช่วยเป็นคณะกรรมการในการ จัดนับสตางค์ เมื่อรับเมื่อประเคนเรียบร้อยแล้วก็ฝากโยมยกกลับคืนไปนะโยมนะยกกลับคืนไปให้ คณะกรรมการช่วยช่วยนับช่วยอะไร ส่วนเจ้าภาพ ที่เช็คยอดมาแล้วก็ไปแจ้งยอดที่ คณะครูได้นะเพราะบัญชี ทำตัวเลขอยู่ที่ เจ้าภาพอย่าเพิ่งกระจายนะยังไม่ได้รับพรนะเดี๋ยว เอาอัฐบริขารหรือเครื่องไทยธรรมของเจ้าภาพที่ตั้งอยู่บนเครื่องตั้ง
ยอหญิง ต่อประตักสี่สี่แปดแปดเจ็ด นะครับกรุงเทพรู้สึกว่า รถด้านในจะออกเดินทางกลับรบกวนนิดหนึ่งนะครับยอหญิงดอชดา อ่านี่เดี๋ยวไปประเคนถวายอัฐบริขารก่อนเออเดี๋ยวไปประเคนถวายตรงนี้ก่อนสายสิญจน์เนี่ยมาเอาพิงเอาพิงเงินมาตรงนี้
โยม โยมเงินพร้อมญาติญาติลุกลุกมาโยมสายน้องโบสถ์อ่ะ เจ้าภาพสายธีระน้องจากหนองโบสถ์เนี่ยเดี๋ยวมาประเคน
ดูตรงไหน เออเออเจ้าภาพมาอีกสามท่านให้ครบเลย เออที่แข็งแรงมาเลยพร้อมแล้วประเคนถวายเลย เอาสาธุนะ มาตรงนี้จ้าคุณแม่ประดับจ้า เออ มาท้ายตรงนี้เลยจ้า อ่า อีกท่านหนึ่ง ไม่มีท่านรองเทียนชัยประเคนถวายเลยแล้วจบทีเดียว เออสาธุนะ อ่า เดี๋ยว
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโภชนานัง อุทกังวรัง พุทปูเชมิ อิมานิมยังพันเต พระโอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนัง ครุอุปัชฌา อาจาริยานัง ยาติมิตานัง เปตานัง สัพพัสสตานัง ทีฆรตาสุขายะ
เจริญพร ญาติโยม